ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ร้านป.รุ่งเรืองเชียงกง วันนี้ก็เอาใจสาวกมิตซูซะหน่อยนะครับ Mitsubishi Aerobody นะครับ แคปทั้ง 3 คันเลย นี่ยกแยกได้หมดตามใจ FC ครับ รถเข้ามาแล้วไล่ซื้อเรื่อยๆนะครับ Aero Body จะเอาอะไรว่ามาโทรมาคุยกันนะครับ เครื่องเกียร์ก็ได้หัวก็ได้กระบะก็ได้ ยกแยกก็ได้เอาทั้งคันก็ได้ ใครหารถเข้าไร่เข้าสวนมาสิ Aero Body นี่ห้ามพลาดนะครับ ใครหา Aero Body ห้ามพลาดนะครับ แจ้ง FC ตามตรงเลย เลยขึ้นกัน 3 หนุ่ม 3 มุม 3 สไตล์เลยนะครับวันนี้ ถือว่าวันนี้จัดหนักจัดเต็มให้ลูกค้านะครับ จัดให้ตามคำขอของ FC คันแรก Aero Body ครับ สีแดง นี่ มีดั้งด้วยนะ คันนี้มีดั้งด้วย ลูกค้าจะเอาโทรมาคุยกันได้ชุดด้านหน้า นี่ สภาพด้านหน้าประมาณนี้นะครับ นี่กระจังหน้าห้ามพลาดเลย ไฟมุมกันชน ใครต้องการ Aero Body นี่นะครับ ลูกค้ารอบก่อนซื้อไปทั้งหัวทั้งกระบะ เอาไปแกงงัวครับ นี่ เครื่องแป๊บนึงโอเค นี่สภาพฝั่งด้านขวาของตัวรถนะครับ คลิปนี้ยกแยกได้หมดนะครับ ตามใจ FC เลย ฝั่งด้านขวาของตัวรถจะประมาณนี้นะครับ นี่ฝั่งด้านขวาของตัวรถ แล้วก็สภาพสีก็มีการใช้งานมาบ้างครับ รถจอดติดทุกคันนะครับ เกือบทุกคันที่ผมซื้อเข้ามานะ สภาพภายใน สภาพภายในประมาณนี้เบาะอู้เบาะได้เบาะสวยนะครับโอ้เบาะสวยนะคันนี้ อันนี้เบาะสวยนะครับนี่เบาะสวยซับประตูซ้ายขวาสวยมากครับคันนี้ซับประตูซ้ายขวาสวยมากโอ้บังแดดบังแดดผ้าหลังคาโอ้ได้คันนี้ได้ สีมีการใช้งานมาบ้างนะครับ ผมไม่จำเป็นต้องขายเป็นคันนะ ยกแยกได้หมดเลย ตามใจ FC เลย นี่ด้านท้าย ประมาณนี้ครับ ขายดีแม่นฝาไทยแล้วนี่นะครับด้านท้าย ประมาณนี้ นี่ฝั่งด้านซ้ายของตัวรถ รถผมมียางเต็มทุกคันนะครับ แต่ผมเปลี่ยนยางเพื่อไปเอารถอีกรอบนึงนะครับ รถเข้ามาเยอะมากช่วงนี้ ฝั่งด้านซ้ายของตัวรถประมาณนี้เลย สภาพภายในอู้ภายในคันนี้สวย ถือว่าสวยมากนะครับ เต็มใครหาอะไหล่ของ Aero Body ชุดนี่คอนโซลนี่มาคงความเดิมหาแทบไม่มีแล้วนะครับ ของ Aero Body เนี่ย จะหาแทบไม่มีแล้ว ที่เด็ดอะไรรู้ไหมครับคันนี้ มาสิ ลองดูดิครับ Aero Body Turbo ครับ Mitsu L200 Turbo ห้ามพลาดเลย ใครต้องการเครื่องเทอร์โบมิตซูห้ามพลาดเลยคันนี้ กระปุกพวงมาลัย power ด้วยนะครับ คันนี้เป็น power ด้วย สภาพเครื่องอย่างนี้ ผมบอกเลย คิดตึมครั้งเดียวครับ น้ำมันไฟถึงมาแน่นอน เพราะผมซื้อรถกับเจ้าลูกค้าประจำนะครับ ผมประมูลประจำคันไหนติดแจ้งผมว่าติด ผมซื้อรอบนี้เกือบ 30 คัน ติดเกือบทุกคันนะครับ คันนี้ติดแน่นอน1,000,000%สภาพคันนี้นะครับ น่าจะสวยด้วยเครื่องดีด้วยน็อตรอยฝาสูบแทบไม่มีรอยขยับนะครับน็อตฝาสูบไม่มีรอยขยับเลยไดชาร์จไดตัดถือว่าโอเคมากนี่ เป็นปั๊ม นี่ปั๊มเทอร์โบ Aero Body L200 Turbo ห้ามพลาดเลยใครหาอยู่ห้ามพลาดคันนี้ห้ามพลาด ในการคันต่อไปก็เป็น Aero Body ครับ สีน้ำเงิน นี่สภาพด้านหน้าด้านหน้ากันชนหน้า นี่โครเมียมด้วย อันนี้ฝั่งด้านซ้ายของตัวรถนะครับ ฝั่งด้านซ้ายของตัวรถ จะยกจะแยกได้หมด ดุมเพลาปีกนก เบาะ หรือว่าภายในยกหัวเก๋งได้หมดครับ ยุค 90 ห้ามพลาดนะ Aero Body เครื่องเขาดีมากจริงๆ เครื่องทนมากนะครับ ทุกวันนี้ตามท้องถนนเอาไปแต่งยุค 90 วัยรุ่น ก็ถือว่าดูดีนะครับ Aero Body แข็งมาก นี่สภาพภายในก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้ ภายในคันนี้ไม่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมจะได้ขายพวกเรือนไม้ พวกเรือนไม้พวกวงพวงมาลัยอย่างเงี้ยผ้าหลังคา Aero Body มีสีตำหนิการใช้งานพอรถเขาจอดนานสีเริ่มเปิดแล้วนะครับ กระบะมีแม็กไลเนอร์มาด้วยนะครับ ตัวนี้มีแม็กไลเนอร์มาด้วย มีแม็กไลเนอร์มาด้วย ห้ามพลาดห้ามพลาด รอบก่อนลูกค้าถามว่าเครื่องมิตซูไซโคนมาตอนไหนไซโคนเทอร์โบมีไหมก็รอบก่อนหายังไม่ได้นะครับ ช่วงนี้หาเข้ามาซื้อให้ FC บางทีลูกค้าต้องการสิ่งไหนผมก็พยายามหาให้ลูกค้านะครับ พยายามหาให้ลูกค้าตลอดเลย สภาพเครื่อง โอ้เครื่องแห้งมากนะครับ แต่ที่คอพลาสติกไม่มีเฉย หม้อลม นี่ ถือว่าตัวนี้เครื่องก็สวยนะครับ เครื่องสวยนะ ตัวนี้เครื่องสวยเหมือนกันนะครับ Aero Body คันต่อไป นี่ Aero Body อีก แคปสีแดง ด้านหน้า ชุดด้านหน้าประมาณนี้เลยนะครับ นี่ด้านหน้า ฝั่งด้านซ้ายของตัวรถ ฝั่งด้านซ้ายของตัวรถ นี่ ประมาณนี้ สภาพภายใน สภาพภายใน สภาพภายในนี่ไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่ได้นะ คันแรกก็สวย ชุดคอนโซลนะคันแรกนะสวยมากเลย เบาะก็มีเบาะมีรอยขาด เบาะมีรอยขาด แต่บางทีลูกค้าต้องการอนุรักษ์ความเดิม ก็ซื้อเบาะอย่างนี้ไปหุ้มใหม่นะครับ เยอะมาก นี่หลังคาบังแดดซ้ายขวามีมาครบ Aero Body ฝาท้าย ฝาท้าย ไฟท้าย ปึ๊บ นี่ ดูห้องเครื่องกันบ้าง โอ้โห เครื่องตัวนี้มีเยิ้มๆหน่อยนะครับ น้ำมันเยิ้มๆหน่อย แต่เป็น power นะครับ ชุด power กระปุกพวงมาลัย power CD 56 ประมาณนี้ ก็ที่ผมเปิดรอบนี้ก็ให้ FC ดูรถตั้ง 3 คันแหละครับ ว่าเราชอบแบบจะยกจะแยกหรือต้องการอะไรต้องการหัว ต้องการสินค้าประเภทไหนก็ผมก็พา FC เดินดูนะครับ บางทีคลิปผมลูกค้าบางทีอยากเห็นตัวจริงอยากเห็นรถบ้างก็ถ่ายคลิปให้ลูกค้าดู เรื่องการจัดส่งก็มีบริการจัดส่งทุกจังหวัดแหละครับ อยู่ที่ลูกค้าชอบนะครับ คันแรกเป็น CD56 Aero Body Turbo นะครับ Turbo Power ตัวนี้เป็นธรรมดา CD56 ธรรมดา ตัวนี้ก็เป็น CD56 Power นะครับ แต่ตัวเลขแต่คันแรกได้เป็นเทอร์โบนี่นะครับ เบอร์ติดต่อทางร้านเราจะยกจะแยกกระบะหัวเครื่องเกียร์ โทรมาคุยกันนะครับ เรื่องรายละเอียดบางทีช่าง ผมเจอมาเยอะนะครับ ช่างเฮียดูให้ผมเลยจัดการให้ผมเลย ดูแค่น้ำไม่ดันไม่ไอไม่พ่นผมก็ดูให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าบางท่านเชื่อใจไม่ได้ดูเลย บอกว่าเอาโอนส่งนี่นะครับ เจอมาเยอะมากแบบนี้ เวลาผมดูเครื่องผมดูเครื่องลูกค้าทุกเจ้านะครับ ผมดูให้ทุกเจ้านะครับ ถ้าว่าตัวไหนสวยผมก็คัดให้ลูกค้า ถ้าตัวไหนไม่ดีผมก็แยกอะไหล่นะครับ แยกฝาสูบบ้าง แยกอะไรบ้างนะครับ ก็คุยกันตามตรงเวลาผมดูเครื่องนะครับ เบอร์ติดต่อทางร้านเราเบอร์ 0809197704 0849549907 แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ป.รุ่งเรืองเชียงกง เพจ ป.รุ่งเรืองเชียงกง แล้วก็ YouTube ป.รุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ด้วยนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นนะว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้าง แล้วก็อย่าลืมลูกค้ากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เวลาผมได้รถเข้ามาลูกค้าต้องการอะไรตัวไหนเข้ามาดู บางทีแวะมาซื้อไม่ซื้อไม่ว่ากันครับ ขี่มาตั้งไกลก็มีขี่มา ผมเจอลูกค้าหลายเจ้ามาก ขี่มอไซค์พุ่น มีเจ้าหนึ่งขอบคุณเฮียใหญ่มากนะครับ ที่มาจากจังหวัดตราดนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์มาซื้อรถฟอร์ดกับผมฟอร์ดแคปแล้วก็ลูกค้ามาจากอู้ไกลหลายจังหวัดขี่มอเตอร์ไซค์มาซื้อขี่มอเตอร์ไซค์มาซื้อ เจอมาเยอะมากนะครับร้านเรายินดีต้อนรับลูกค้าทุกเจ้านะครับ ซื้อไม่ซื้อไม่ว่ากันแวะเข้ามากินน้ำเย็นก่อนได้ ขอบพระคุณ FC มากและขอบพระคุณอย่างสูง ขอบพระคุณยอดติดตามครับ ขอบพระคุณลูกค้าครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ